แล้วทำไมเราถึงต้องเลือกพัดลมไอเย็นตัวนี้มันพิเศษยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย และสำหรับภายในที่เขาจะให้มานะครับก็จะเป็นคู่มือล้อรีโมทแล้วก็ cooling เย็นทั้งหมด 4 ตัวกันเลยนะครับทุกคน ซึ่งทางนี้เนี่ยเราอาจจะใส่ข้างบน 2 หรือว่าข้างล่าง 2 ก็ได้ และน้องตัวนี้นะครับตัวปั๊มน้ำเนี่ยก็จะมีที่เก็บแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถดึงออกมาได้ง่าย ๆ เลยแหละทุกคน และตัวถังน้ำนะครับ 25 ลิตร สามารถแยกออกจากกันได้ ซึ่งสะดวกมากๆเลยนะครับเวลาเราจะเติมน้ำเนี่ยและเวลาเราจะประกอบกลับนะครับก็ง่ายมากๆ แล้วก็มีตัวล็อกมาให้ด้วย และอย่างที่บอกนะครับว่าน้องตัวนี้เนี่ยมีล้อมาให้ด้วย อาจจะต้องใช้แรงนิดหน่อยนะครับแต่ผู้หญิงเนี่ยก็ทำได้แค่ดันแค่นั้นเอง เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยไม่ต้องยกให้เมื่อยมืออีกต่อไป ส่วนตัวช่องลมนะครับเป็นแบบบานเกล็ดสามารถปรับด้วยมือเราอย่าเข้าใจผิดกับโหมดสวิงนะครับทุกคน และสำหรับตัวรีโมทนะครับก็สามารถสั่งการฟังก์ชันได้ต่างๆ จะเปิดปิดหรือตั้งเวลาปิดก็ได้นะครับนาน 12 ชั่วโมงเลยนะ และน้องตัวนี้นะครับยังสามารถปรับแรงลมได้ถึง 3 ระดับกันเลยทีเดียว หรือว่าถ้ารีโมทแบตหมดเนี่ยตัวหน้าจอก็สามารถ touch screen ได้นะครับ สินค้าปลอดภัยมีมอกรับรองมาให้แล้วใครที่สนใจนะครับ สินค้ารับประกัน 1 ปี พิกัดตะกร้าด้านล่างนะจ๊ะ